ครับสำหรับระบบเครื่องเสียงคันนี้นะครับมีการติดตั้ง System นะครับที่เป็นแบบตรงรุ่นนะครับสำหรับรถ Toyota Corolla ALTIS คันนี้โดยเฉพาะเลยนะครับคันนี้ครับจะมีการติดตั้ง System ของทางค่าย JBL ทั้งหมดนะครับโดยเน้นนะครับในเรื่องของการฟังที่สนุกนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูกันครับว่าชุดนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นนะครับคันนี้ครับหัวใจหลักเลยนะครับนี่เลยครับซับวูเฟอร์ในหลุมยางอะไหล่ขนาดใหญ่ครับ11 นิ้วครับเป็นซับวูเฟอร์นะครับสำหรับการติดตั้งในหลุมยางอะไหล่เดิมของรถนะครับได้พอดีเลยครับ ด้วยขนาดนะครับที่เป็นโครงสร้างที่มีความแข็งแรงนะครับเป็นเหล็กหล่อขึ้นรูปนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับนะครับดอกซับวูเฟอร์11 นิ้วครับและยังมีแอมป์ขยายในตัวด้วยนะครับได้พลังเสียงเบสที่ดีและยังมีความสะดวกสบายนะครับในเรื่องของการใช้งานด้วยครับ ครับและส่วนที่2ครับคันนี้มีการติดตั้งชุดลำโพง Club Series ครับ ชุดลำโพงหน้านะครับมีการเลือกใช้เป็นแบบ2ทางแยกชิ้นครับชุดลำโพงหลังนะครับเป็นลำโพงแบบ2ทางรวมชิ้นครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าความแตกต่างนั่นก็คือตัวลำโพง tweeter อยู่ตรงกลางนะครับ ชุดลำโพงหลังนะครับจะมี tweeter ภายในแบบให้แบบนี้นะครับ ส่วนชุดลำโพงหน้านะครับจะเป็นลำโพงดอกวูฟเฟอร์ครับแยกมี tweeter แยกออกมาแบบนี้เลยครับ และยังมาพร้อมกับชุด Passive Crossover ครับ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับนอกจากการเรื่องของการปรับจูนแล้วนะครับตัว sub ขนาด 11 นิ้วนี้นะครับยังมาพร้อมกับตัวชุดรีโมทควบคุมครับ สามารถที่จะปรับในเรื่องของเสียงเบสได้จากผู้ขับขี่ทางด้านหน้าได้เลยนะครับถือว่าทำให้เราได้ปรับเสียงเบสได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับเดี๋ยวการติดตั้งทั้งหมดจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ และห้องเก็บสัมภาระทางด้านท้ายของรถ TOYOTA ALTIS คันนี้นะครับก็ถูกติดตั้ง Subwoofer เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าตัวยางอะไหล่เดิมของเขานะครับก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับซึ่งจะมีพื้นที่นะครับของยางอะไหล่อยู่แล้วนะครับเรามีการนำนะครับซับวูเฟอร์ตัวนี้นะครับมาวางในส่วนของหลุมยางอะไหล่เดิมของเขาครับ ก็จะสังเกตเห็นนะครับว่ายังมีพื้นที่เหลือเฟือนะครับ และในส่วนของความสูงเองนะครับก็ เรียบสนิทนะครับกับตัวยางอะไหล่พอดีได้แบบนี้เลยครับ ในการยึดเพื่อให้เกิดความแน่นหนานะครับเราจะใช้นะครับตัวยึดล็อกนะครับ ระหว่างตัวซับยางและตัวยางอะไหล่เข้าด้วยกันลงไปที่พื้นนะครับ ทำให้เกิดการติดตั้งที่แข็งแรงนะครับรถวิ่งแล้วไม่เกิดเสียงสั่นหรือเสียงกระพือนั่นเองครับ ในส่วนที่2ครับเรายังมีการเดินสายนะครับในส่วนของชุดสายสัญญาณและสาย power นะครับมาจากทางด้านหน้านะครับ แล้วก็มา connect ทางด้านข้างครับในการ service ก็ไม่ยากครับเพียงแค่เราขันที่ล็อกออกนะครับเราก็สามารถเปลี่ยนตัวยางอะไหล่ได้แล้วครับ สำหรับการติดตั้งซับวูเฟอร์ในหลุมยางอะไหล่ครับ ความแตกต่างของชุดลำโพงก่อนติดตั้งและหลังติดตั้งนะครับ ทางซ้ายมือผมครับจะเป็นชุดลำโพง OEM ของตัวรถนะครับ แล้วก็จะประกอบไปด้วยครับในส่วนของข้างหน้านะครับ จะเป็นลำโพงวูฟเฟอร์ครับ แล้วก็มี tweeter มาให้ครับ ส่วนองค์ประกอบของชุดลำโพงใหม่ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีตัว tweeter และวูฟเฟอร์เหมือนกันนะครับ แต่ในความแตกต่างในเรื่องของวัสดุนะครับ ของลำโพงเดิมเขาจะเป็นขอบผ้านะครับแบบนี้ครับ แล้วก็ตัวมาพร้อมกับตัวแม่เหล็กขนาดเล็กนะครับ โครงเป็นโครงพลาสติกนะครับ แบบเล็กแบบนี้นะครับ และในส่วนของตัววัสดุของตัว tweeter เองนะครับ ที่จะทำหน้าที่ให้ในเรื่องของเสียงที่ใสนะครับ อันนี้เขาจะเป็นเหมือนกระดาษนะครับ แบบนี้ครับ ในส่วนของวัสดุใหม่นะครับของตัว tweeter นะครับนี่เลยครับ แบบนี้ครับ วัสดุภายในนะครับ จะเป็น poly ที่ให้เสียงนะครับ ที่มีความใสมากกว่าตัววัสดุที่เป็นแบบกระดาษครับ และยังมาพร้อมกับกล่องแบ่งสัญญาณเสียงครับ ซึ่งจะช่วยให้นะครับ สัญญาณเสียงที่ไปหาลำโพงวูฟเฟอร์และ tweeter นะครับ มีความชัดเจนแยกออกจากกันนะครับ และในส่วนของวูฟเฟอร์ครับ ขอบจะเป็นขอบยางนะครับ เหมาะกับการใช้งานในระยะยาวนะครับ ที่มีความคงทนที่มากกว่าครับ ในส่วนของวัสดุด้านหลังนะครับนี่ไหมครับ เป็นโครงเหล็กนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัว magnet ขนาดใหญ่ที่มีช่องระบายลมทางด้านหลังนะครับ ช่วยให้ครับการเปิดนะครับในระยะยาวนะครับ สามารถที่จะระบายลมได้ดีกว่าครับ ในการติดตั้งประตูหลังนะครับคันนี้ครับ หลังจากที่เราถอดแผงประตูออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่เลยครับตัวชุดลำโพงภายในใหม่ครับที่เรามีการติดตั้งใส่เข้าไปแทนที่ของเดิมของเขานะครับ ครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าตัวลำโพงใหม่นะครับจะมี tweeter มาให้แล้วนะครับ ส่วนลำโพงเดิมของรถ Toyota นะครับจะไม่มี tweeter มาให้นะครับ เพราะแน่นอนนะครับว่าการติดตั้งในลักษณะแบบนี้นะครับ จะช่วยให้มิติเสียงทางด้านหลังนะครับ ได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ ได้ยินในเรื่องของรายละเอียดเสียงเล็กๆน้อยๆนะครับที่ออกมาจากตัว tweeter นี่ครับ และยังมาพร้อมกับนะครับการติดตั้งเข้ากับช่องตำแหน่งเดิมของเขาได้อย่างเรียบร้อยแบบนี้เลยครับสำหรับการติดตั้งประตูหลังครับ เรามาต่อกันที่ชุดลำโพงประตูหน้านะครับคันนี้มีการเปลี่ยนครับตัวชุดลำโพงภายในเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งข้างหน้าจะเป็นลำโพงแบบ 2 ทางแยกชิ้นนะครับ จะประกอบไปด้วยครับลำโพงวูฟเฟอร์ครับอยู่ไซส์อยู่ที่ 6.5 นิ้วนะครับ สามารถติดตั้งเข้ากับช่องตำแหน่งเดิมของรถ Toyota ได้นะครับ พอดีเลยครับ และยังมาพร้อมกับนะครับในส่วนของชุดลำโพง tweeter ครับที่เรามีการติดตั้งซ่อนไว้ในคอนโซลทางด้านในครับ หลังจากที่เราติดตั้ง system ของทาง JBL เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับผมจะพามาฟังกันครับว่า system แบบนี้นะครับจะได้คุณภาพเสียงออกมาดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังดูครับ หลังจากที่เราได้ติดตั้ง System คันนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าในเรื่องของรายละเอียดเสียงนะครับ มีความสดใสขึ้นมาชัดเจนนะครับ ในเรื่องของเครื่องดนตรีต่างๆนะครับที่ออกมาจากตัวชุดลำโพง tweeter ครับรวมถึงตัว sub เองนะครับก็มีความอิ่มนะครับแล้วก็มีความนุ่มนวลออกมาจากทางด้านหลังนะครับทำให้การฟังครับบรรยากาศการฟังนั้นดีมากยิ่งขึ้นครับสำหรับ System ของทาง JBL แบบนี้ครับในรถ Toyota Corolla ALTIS ครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีความสนใจอยากจะอัปเกรดและติดตั้ง System ของทาง JBL นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับมาที่ทางร้าน Overhorn Sound บางกะปิได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ